ข้าก็คือเสี่ยวเปาเปา ข้าเป็นน้องสาวของพี่เสี่ยวไปไปยังไงล่ะ ข้าฝันร้ายไปอะว่าข้าโดนทำร้าย ฝันถึงตำนานของนกยูง และตอนนี้ข้าก็ได้ตื่นขึ้น จากความฝัน ตอนนั้นข้าก็ได้พบกับแม่นางผู้หนึ่งนั่นก็คือศิษย์พี่ของข้านั่นเอง ศิษย์พี่ทีเฮียง นางส่งมือมาให้ข้าจับด้วยนะ เหมือนว่าข้าจะอยู่ในห้วงแห่งความฝันอันแสนยาวฝันนั้นมีคนหมายจะเอาชีวิตของข้า แค่ฝันเท่านั้น ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะ เสี่ยวเป่าเป่า ก็ดีอยู่หรอก แต่ข้าจำได้ว่าออกจากสำนักไปพร้อมกับเจ้า จากนั้นก็เกิดเรื่องต่างๆมากมายในความฝัน แต่ข้าจำไม่ได้แล้ว ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ทำไมพวกเราถึงอยู่ที่นี่กันล่ะ ศิษย์พี่ ที่นี่คือเกาะแห่งนักผจญภัย ข้าพาเจ้ามาที่นี่เพื่อเคารพผู้อาวุโสยังไงล่ะ แต่ระหว่างทางเรือของเราถูกคลื่นซัด จนหัวเจ้ากระแทก คงเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าอ่ะจำเรื่องราวบางอย่างไม่ได้นะ เจ้าจำได้หรือเปล่าว่าเจ้าเป็นน้องสาวของเสี่ยวไปไปเนี่ย หัวข้ากระแทกอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมข้ารู้สึกเหมือนเจ็บแปบที่หน้าอกกันล่ะ ทำไมรู้สึกเจ็บอย่างนั้นนะ เออ เจ้านี่ขี้หลงขี้ลืมตั้งแต่เด็กเลยนะ แต่ก็เอาเถอะ เจ้าไปพบกับผู้อาวุโสทั้งสองกันเถอะนะ ก็จริงข้าขี้ลืมตั้งแต่เด็ก มีเพียงศิษย์พี่ที่ไม่เคยหลอกข้า และผู้อาวุโสที่จะไปพบอะคือใครกันเหรอ ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง เป็นคนที่เจ้าเทิดทูนตั้งแต่เด็ก ตามข้ามาทางนี้สิ และแล้วข้าก็ได้ตามพี่ลิ่วฮูฮวงไป โดยการใช้ร่มของข้าที่เป็นอาวุธของข้าในการเหาะเหินเดินอากาศ แบบนี้ล่ะ นี่เป็นท่าลงของข้า แล้วก็ท่าเหาะของข้า ด้วยร่มคันนี้ ข้าก็คือ คนสำนักทีเฮียง นามว่าเสี่ยวเปาเปา น้องสาวของพี่เสี่ยวไปไปนั่นเอง
ข้าก็คือเฮียบไครศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักแห่งนี้ ส่วนข้านี่ก็คือ ผู้ที่เก่งกาจในยุทธจักรยังไงล่ะ ศิษย์พี่ ของทุกคน เฮ้ย เฮ้ยนี่เจ้ามายืนเตะอยู่ตรงนั้นน่ะนึกว่าเทสหรือไง เจอมีดบินของข้าน่ะเป็นไง ถึงจะทำยังไง ศิษย์พี่ใหญ่เฮียบไข่ เจ้าจะลอบสังหารข้าอย่างนั้นเหรอ อะไรกัน เจ้าก็รู้อยู่แล้วนี่นะว่าข้าคือศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักนี้ทำมาลองดีกับข้าไปหน่อยเลยนี่ต้องเจอ นี่หน่อยเป็นไง ศิษย์พี่เฮียบไข่เข้ามาเลยข้าไม่ออกมือให้ท่านหรอกนะ
จะเล่นอะไรกันก็ระวังหน่อยสิ ท่านพี่โป่ท่านพี่เฮียบสนุกกันพอหรือยัง พวกเจ้าสองคนนี่เล่นเป็นเด็กผู้ชายเลยนะ สองท่านนั้นก็คือศิษย์พี่เฮียบไข่และศิษย์พี่ โปอังซ้อนั่นเองอะ ข้าพอจะจำได้แล้วล่ะว่าพวกเขาคือใคร หลังจากที่เราอุบัติเหตุกว่าจะมาถึงเกาะแห่งนี้ ข้าก็พอจะจำอะไรได้ และยิ่งกว่านั้น ข้าก็ยังจำความรู้สึกของข้าได้อีกด้วยว่า ความจริงแล้วข้ามีคนที่ข้าแอบชอบมาตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงคนนี้นั่นเอง ข้าแอบชอบนางมาตั้งนาน แต่ว่านางมีคนในใจอยู่แล้ว ข้ารู้ว่าศิษย์พี่ของข้านั้นแอบชอบพี่เสี่ยวไปไปพี่สาวแท้ๆของข้าเอง แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆที่ข้าแอบชอบนางอะ ข้าอยากจะบอกความรู้สึกแต่ก็ไม่กล้าพูดแบบนั้นออกไปเพราะว่า ทุกคนมองว่าข้ายังเป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งเท่านั้น ทั้งที่ความจริงข้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าอยากให้ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงมองข้าใหม่สักที ข้าอยากจะโตเป็นสาวเร็วๆ เพื่อที่จะได้พิชิตใจของนาง ให้นางหันมาสนใจข้าบ้าง และข้าหวังว่านางจะตัดใจจากศิษย์พี่เสี่ยวไปไปของข้าได้นะ พี่ลิ่วฮูฮวงท่านจะรู้บ้างไหมว่าข้าแอบรักท่านมากเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ข้าโตพอหรือยังที่จะเป็นเจ้าของท่านน่ะ ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ขอเพียงแต่ท่านหันมองข้า ข้าจะคอยปกป้องและดูแลท่านเอง ท่านยืนอยู่ตรงนี้แต่ก็เหมือนอยู่ไกลแสนไกลจากข้าเหลือเกินนะ ศิษย์พี่
ศิษย์น้องเจ้าเป็นอะไรไปอ่ะ เสี่ยวเป่าๆ เมื่อกี้เจ้าเหาะลงมา เจ้ามึนหัวหรือเปล่า ยังรู้สึกไม่ดีใช่ไหม เจ้านอนเพิ่งตื่นมา อาจยังมึนๆอยู่นะ เดี๋ยวเจ้าหาอะไรกินสักหน่อยก็น่าจะหาย เดี๋ยวพี่จะทำอะไรร้อนๆให้เจ้าดื่มก็แล้วกัน เอาเป็นชาดีไหมล่ะ
ขอบคุณนะศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ท่านน่ะน่ารักกับข้าจริงๆ แต่ศิษย์พี่ว่า ตอนนี้ข้าดูโตเป็นสาวขึ้นมากพอหรือยัง ท่านเคยบอกว่าข้าดูเหมือนเด็กอะ ท่านว่าตอนนี้ข้าดูเหมือนผู้หญิงสาวหรือยัง ข้าโตแล้วนะ ในวัยอย่างนี้ ข้าโตพอที่จะมีความรักแล้วด้วยอะ แบบพี่เสี่ยวไปไปยังไงล่ะ ข้ารู้ว่านางอะแอบคบหากับองค์หญิงเตี่ยวเวนยี่อยู่อะ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นตอนนี้เลยนะ ข้าไม่อยากได้ยินเรื่องนั้น เสี่ยวเป่าๆ ยังไงเจ้าก็ยังเป็นเด็กในสายตาพี่อยู่ดีนะ เอาละ ในที่สุดเจ้าก็พาศิษย์น้องของเจ้ามาจนได้สินะ ศิษย์พี่เฮียบเราก็เล่นอีกแล้ว เอาล่ะเจ้าเสี่ยวเป่าๆมานี่สิ มาพบกับท่านจอมยุทธศิษย์พี่ทั้งสอง
ข้าขอทำความเคารพท่านจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคน ศิษย์พี่เฮียบไข่ แล้วก็ศิษย์พี่โปอังซ้อ
เออ ดูท่าทางไม่เหลียวจริงๆนะหน่วยก้านเนี่ย เจ้าอยากจะประลองฝีมือกับข้าหน่อยไหมล่ะ
ข้าข้าน่ะเหรอ จะประลองฝีมือกับท่านได้อะ
ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสได้ประลองกับโปอังซ้อนะ งั้นเจ้าลองประลองกับโปอังซ้อและการจอมดาบทมิฬเนี่ย เขามาสู้กับข้าเลยข้าโปอังซ้อจะเป็นคู่มือฝึกให้เจ้าเองนะ เจ้าน้องสาว
ถึงแม้ว่าจะเป็นชายหนุ่มที่เก่งกาจอย่างพี่โปอังซ้อที่เป็นจอมยุทธแต่ข้าก็ไม่เกรงกลัวใครหรอกนะ เพราะข้าเนี่ยจะต้องแสดงฝีมือให้กับพี่ลิ่วฮูฮวงได้เห็นว่าตอนนี้ข้าโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วไม่ใช่เด็กอีกต่อไป ข้าไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังใครอ่ะ ด้วยร่มของข้านี้จะเป็นอาวุธ
เอาล่ะเอาล่ะพอแล้วไม่ต้องสู้กันแล้วล่ะ เจ้าอย่ารังแกศิษย์น้องของข้าอีกเลย นางเป็นเพียงแค่เด็กสาวตัวเล็กเท่านั้น แต่พวกเจ้าเป็นผู้ชายตัวร่างใหญ่ จะรังแกเด็กสาวไปทำไมอ่ะ
ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะ ข้าก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ผู้ชายเหล่านี้ข้าไม่กลัวสักนิดเดียว แต่ยังไงก็ขอบคุณศิษย์พี่โปอังซอที่ช่วยชี้แนะวรยุทธ์กับข้านะ ข้ารู้ดี ข้าอยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์มากขึ้น ข้าเจ็บปวดจิตใจนัก ที่ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงเนี่ยยังมองว่าข้ายังเป็นเพียงแค่เด็กสาวอยู่อีก ข้าเป็นผู้หญิงแล้ว ข้าอยากให้นางรู้สึกแบบนั้น เหมือนที่รู้สึกกับพี่เสี่ยวไปไปนะ ข้าเสี่ยวเป่าๆจากนี้ จะออกเดินทางไกล เพื่อที่จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่สักที เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า ข้านั้นโตแล้วจริงๆ ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ข้าอยากจะออกเดินทางไปท่องยุทธจักร ข้าเองก็อยากจะเป็นยอดฝีมือ และผู้กล้าแบบพี่เสี่ยวไปไปบ้าง
เจ้าจะไปจริงๆเหรอ เสี่ยวเป่าๆ แต่ในยุทธภพเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะ ข้ากลัวว่าเจ้าจะเอาตัวไม่รอด ถ้าเป็นเสี่ยวไปไปเนี่ย เขายังมีฝีมือแก่กล้า แต่ข้ายังเห็นเจ้าเป็นเพียงเด็กตัวน้อยๆเท่านั้น
พี่พูดอะไรอย่างนั้นนะ ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ ข้าไม่ใช่เด็กจริงๆอ่ะ ข้าไม่กลัวหน้าไหนทั้งนั้นน่ะ ยังไงข้าก็จะออกไป ข้าจะไปท่องยุทธจักร และทำให้ท่านเห็นให้ได้ ข้าไม่ใช่เด็กสำหรับท่านนะ ไม่อยากให้ท่านพูดอย่างนี้กับข้า
ทำไมเจ้าต้องโมโหด้วยอ่ะ ทำไมต้องหงุดหงิดกับพี่ด้วยล่ะ เสี่ยวเป่าๆ
ก็ข้าไม่อยากจะพูดกับท่านแล้ว ในที่สุด ข้าก็ออกเดินทาง ไปท่องยุทธจักรเพียงลำพัง ศิษย์พี่ไม่ต้องกังวลไปหรอก ข้าจะกลับมาเป็นผู้หญิงที่ทำให้ท่านรักให้ได้ คอยดูข้ากันแล้วกันนะ ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง จากนั้นหลังจากที่ข้าได้ไปท่องยุทธจักรมา สักระยะหนึ่งก็ถึงคราว ที่ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงนั้นส่งจดหมายมาหาข้า ในจดหมายนั้นเขียนว่า
หลังจากผจญภัยในเจียงหนาน เสียงพิณ ซูอิมยังตราตรึงในใจข้า ข้าคิดว่าได้เรียนรู้การบรรเลงเพลงมาจากศิษย์พี่แปะหลูจิวมานาน ถึงจะมีฝีมืออยู่แต่เหมือนว่าจะเทียบกันไม่ได้ ช่วงนี้เนี่ยข้าเรียนรู้บทเพลงใหม่มาบ้าง เสี่ยวเป่าๆถ้าเจ้ามีเวลานะ เจ้ายินดีมารับฟังซะหน่อยไหมล่ะ จากลิ่วฮูฮวง
ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงส่งจดหมายมาหาข้าแบบนี้นางต้องคิดถึงข้าแน่ๆ ข้าคิดว่าข้าจะกลับไปหานางข้าก็เลยเดินทางมาหานางในทันที นางคงจะคิดว่าข้าเป็นเด็ก แต่ข้าก็ออกไปท่องยุทธจักรมาแล้ว จากนี้ข้าไม่ใช่คนเก่าอีกต่อไป ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงข้ามาหาท่านแล้วนะ
เจ้ากลับมาก็ดีแล้วไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะเสี่ยวเป่าๆ เจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ วันนี้ข้าว่างพอดีเลยนะ
ข้าก็มาหาท่านเพราะว่าท่านส่งจดหมายมาหาข้า ข้าก็เลยรีบกลับมาทันทีเลยยังไงล่ะ พี่ลิ่วฮูฮวง ข้านึกว่าจะเกิดอันตรายกับท่านน่ะ ท่านไม่ต้องลูบหัวข้าเหมือนกับข้าเป็นเด็กอย่างนั้นนะ ตอนนี้ข้าดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากกว่าแต่ก่อนแล้วไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นพี่ก็ต้องเป็นห่วงเจ้าอยู่ดี เพราะเจ้าเป็นศิษย์น้องของพี่ ยังไงเจ้าก็น่าเป็นห่วง เจ้ายังเป็นตัวเล็กๆของพี่อยู่เลยนะ เหมือนตอนที่เจ้าเด็กๆยังไงล่ะ ที่พี่คอยดูแลเจ้ามาในสำนัก สำนักทีเฮียงของเราเนี่ย
แต่ว่าข้าไม่อยากจะเป็นเหมือนศิษย์น้องคนอื่นของท่านพี่ ในสำนักทีเฮียงที่นา ข้าเสี่ยวเป่าๆอยากจะเป็นมากกว่านั้น ท่านควรจะรู้ได้แล้วว่า ข้าน่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ ข้ายอมแพ้แล้ว เจ้าก็มาแล้วนะ ไม่ได้พบกันหลายวัน ความจริงเจ้าก็ดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะ จากที่ข้ามองเห็น วรยุทธ์ของเจ้าเนี่ย
ทุ่งบุปผาผีเสื้อแห่งสำนักทีเฮียง สวยงามจริงๆ ฮัดชิว
เจ้าเป็นอะไรอ่ะ เจ้าหนาวเหรอ เจ้าหนาวหรือเปล่า เสี่ยวเป่า
เปล่าหรอกพี่ลิ่วฮูฮวง แต่ว่าข้าแค่แพ้เกสรดอกไม้ เกสรพวกนี้มันหอมมาก แต่บางชนิดก็เข้าจมูกไปหน่อย
จริงสินะก็มีคนที่มาทุ่งบุปผานี้ครั้งแรกที่มีอาการแพ้เกสรดอกไม้อยู่บ้าง ข้าเอายาที่ศิษย์พี่แปะหรือจิวปรุงไว้มาด้วยพอดีเลย เดี๋ยวเจ้าอะเอาไปอมแล้วก็จะอาการดีขึ้นเองแหละนะ เสี่ยวเป่า เอาล่ะเจ้ารู้สึกยังไงบ้าง
ข้าไม่คิดว่าศิษย์พี่จะใจดีกับข้าถึงขนาดนี้
เจ้าไม่คิดว่างั้นเหรอ เจ้าต้องการจะสื่อความว่าอะไรอ่ะ หืม หมายความว่าไงที่ไม่คิดว่าข้าจะใจดีกับเจ้า
คือว่าข้าไม่คิดว่าศิษย์พี่ลิ่วผู้แข็งแกร่งและมีแต่ใจเมตตา แม้จะอารมณ์ร้อนแต่ก็ยังมีความอ่อนโยนดั่งสายน้ำไหลริน เออ
พอแล้วพอแล้ว ข้าไม่คิดว่าจะจับเจ้าไปต้มยำทำแกงที่ไหนหรอกนะ เจ้ากลัวที่จะตายด้วยน้ำมือข้าขนาดนั้นเลยสินะ ข้าเป็นคนที่ดุอะไรในสายตาเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเถอะพวกเราเดินไปตรงนั้นกันเถอะ จะได้มองเห็นหุบเขาบุปผาทิวทัศน์ที่สวยงามกว่าตรงนี้นะไปด้วยกัน
ตัวของข้านั้นได้เดินตามพี่ลิ่วฮูฮวงไปด้วยจิตใจของข้าที่หลงรักและหลงชอบนางมาตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนี้ข้าก็โตพอแล้ว หวังว่านางจะเห็นความสำคัญในตัวข้าบ้าง แต่ข้าคงจะหวังมากเกินไป บางครั้งการได้เดินอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ใกล้ๆกับพี่ลิ่วฮูฮวงก็เป็นความสุขใจของข้าอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะ ศิษย์พี่ ข้าซื้อขนมมาฝากท่านเยอะแยะไปหมดเลยนะ ข้าขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง และรอข้ากลับมา ระหว่างเนี้ยได้ข่าวว่ามีพวกซามูไร พวกจอมยุทธมาบุกที่สำนักทีเฮียงในเทศกาลบุปผาสะพรั่งอ่ะ มีใครทำอะไรศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงของข้าหรือเปล่า ถ้ามีใครทำอะไรต้องรีบบอกข้าเลยนะ เดี๋ยวข้าจะไปจัดการมันให้ท่านเอง ใครกล้ามารังแกศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงของข้าเนี่ย ข้าไม่ยอมหรอก
เจ้าก็ทำตัวเป็นห่วงข้าเหมือนเดิมอะ ตัวนิดเดียวอย่างเจ้าจะทำอะไรใครเขาได้ ไม่มีใครทำอะไรข้าได้ทั้งนั้นแหละ ข้าเป็นคนดุแล้วก็ขี้โมโหในสายตาเจ้านักไม่ใช่หรือไง จะมีใครกล้าทำอะไรข้าล่ะ นี่เจ้าเข้ามาใกล้ข้าทำไมอ่ะ เสี่ยวเป่าเจ้าจะทำอะไรอ่ะ
ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงข้าก็แค่ได้กลิ่นหอมจากตัวท่านน่ะ แล้วข้าก็รู้สึกว่ามันหอมดีข้าก็เลยเข้ามาขอดมเท่านั้น ท่านเปลี่ยนกลิ่นธูปหอมใหม่แล้วเหรอ ท่านเป็นคนปรุงมันเองใช่ไหม ธูปหอมที่ท่านจุด ติดเสื้อผ้าของท่านอยู่ตอนนี้ ข้าชอบมันน่ะท่านแบ่งให้ข้าบ้างสิ
เจ้าอะแกล้งพูดว่าข้าตัวหอมเพราะจะแอบดมกลิ่นข้าอย่างนั้นเหรอ ร้ายกาจมากจริงๆนะ เสี่ยวเป่าเจ้านี่ทำตัวไม่เหมือนพี่สาวซะเลย พี่สาวของเจ้าเนี่ยเสี่ยวไปไป ขนาดเข้าใกล้ข้านิดเดียว นางก็มีท่าทีเขินอายแล้วแต่เจ้าดูจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะ เสี่ยวเป่า
ท่านอย่าเอาข้าไปเปรียบเทียบกับพี่เสี่ยวไปไปนะข้าไม่ชอบเลย ข้าไม่ใช่นางซะหน่อย
แล้วเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าคิดว่าทิวทัศน์มุมนี้ดูดีหรือเปล่า
จะบอกอะไรให้นะ ทิวทัศน์สวยงามแค่ไหนแต่พี่ลิ่วฮูฮวงของข้าก็สวยงามกว่า ทิวทัศน์สวยงามต้องดูกับคนสำคัญ นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างนี้ ทุ่งบุปผาก็สวยแต่ว่าไม่เท่าศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงของข้าหรอก
เจ้าทำให้ข้าหน้าแดงไปหมดแล้วนะ เสี่ยวเป่าเป่า แค่ไม่กี่วันนี้เจ้าพูดปากหวานขนาดนี้แล้วเหรอที่เจ้าออกไปข้างนอกแล้วกลับมา ข้าจะเอาไปเล่าให้ศิษย์พี่เจ้าฟังนะว่าเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นคนแบบนี้แล้วพูดจาปากหวานกับข้าน่ะ
จริงสิ ก่อนหน้านี้ ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงบอกว่า เรียนดีดพิณกับศิษย์พี่แปะหลูจิวมา เห็นว่าเจ้าเอาพิณมาด้วยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะ ดีดพิณให้ข้าฟังหน่อยได้ไหมล่ะ เสี่ยวเป่าอยากฟังเสียงพิณน่ะ
ครั้งที่แล้วข้ายังฝึกฝนไม่ดีนักแต่ตอนนี้ข้าฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่เชียวล่ะ ข้าเรียนเพลงใหม่มาด้วยเดี๋ยวข้าจะเล่นให้เจ้าฟังก็แล้วกันนะ ศิษย์น้องเสี่ยวเป่าเป่า เจ้าอยากจะฟังไหมล่ะ
ถ้าเป็นเพลงพิณของท่านข้าอยากฟังทั้งนั้น
จากนั้นตัวของข้าก็ได้นั่งฟังเพลงพิณ ที่พี่ลิ่วฮูฮวงดีดให้ข้า บทเพลงของศิษย์พี่ลิ่วแม้จะนุ่มนวลแต่ก็แฝงความหนักแน่น ฝีมือพัฒนาได้รวดเร็ว ช่างน่านับถือจริงๆ นางทำให้ข้ายิ่งตกหลุมรักในตัวนางมากขึ้น ที่นั่งดีดพิณแบบเนี้ย สายพิณของท่านเย็นเยือกแต่ก็อ่อนไหวนุ่มนวลไพเราะมากเลยพี่ลิ่วฮูฮวง ท่านเก่งขึ้นอีกแล้วนะ แบบนี้คงจะมีคนแอบชอบท่านเยอะมาก เอ๊ะแต่ว่านั่น นั่นมันพวกโจรเทียงฮวงนี่ พวกนั้นมันบุกเข้ามาทำไมอะ
พวกนี้มันต้องมาหาเรื่องพวกเราแน่ๆเลยอะศิษย์น้อง คราวเนี้ยต้องจัดการมันนะจะไม่ปล่อยให้รอดแน่
เดี๋ยวข้าช่วยท่านเองศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะปกป้องท่านด้วยร่มคันนี้ ดูสิว่าวิชาการต่อสู้ของข้าน่ะเก่งขึ้นขนาดไหนอะ
นี่ศิษย์น้องจะต้องระวังให้ดีนะ พวกนี้มันร้ายกาจมากเลย เจ้าหลบอยู่ข้างหลังข้าจะดีกว่านะเสี่ยวเป่า เดี๋ยวก็โดนลูกหลงไปด้วยหรอก มันอันตรายนะ เจ้าออกไปจากที่นี่เหอะ ข้าเห็นเจ้าล้มหลายครั้งอะทนดูไม่ได้จริงๆนะ เสี่ยวเป่า เดี๋ยวให้พี่จัดการแถวนี้เองดีกว่านะ ตอนนี้พวกมันแพ้ไปแล้วล่ะศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ทำไมท่านชอบทำเหมือนกับข้าเป็นเด็กอยู่เรื่อยเลยอะ ที่ข้ามาวันนี้ความจริงข้ามีเรื่องจะบอกท่าน ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงข้าจะพูดตามตรงก็แล้วกันนะ ข้ารู้ว่าท่านน่ะชอบพี่เสี่ยวไปไปใช่ไหมล่ะ แต่นางมีคนรักอยู่แล้ว ท่านก็รู้ใช่ไหมอะว่าท่านจะไม่มีวันสมหวังกับนางได้
เสี่ยวเป่าๆทำไมเจ้าถึงพูดเรื่องนี้กับพี่ล่ะ และเจ้ามาใกล้พี่เพื่อพูดเรื่องนี้เหรอ
ข้ายืนแบบนี้แล้วข้าดูตัวสูงกว่าท่านแล้วหรือเปล่าล่ะ
ทำไมเจ้าเอาแต่บอกว่าเจ้าอยากจะเป็นผู้ใหญ่ อยากจะสูงกว่าข้า อยากจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าข้าอะไรขนาดนั้นล่ะ ฮะ เสี่ยวเป่า
ศิษย์พี่ลิ่ว ว่าแต่คนพวกนั้นน่ะเป็นโจรสลัดเหรอ
ๆใช่แล้วแหละแต่ก่อนน่ะ พวกเขาว่าดูแลตรงเหยดแต่ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงนะ ก็เลยมาอาละวาดที่หุบเขาบุปผาของเราซะได้น่ะสิ
ที่เจ้าบอกว่ากลับมาทำธุระที่ตรงเย่ ในตอนนั้นก็หมายถึงเรื่องนี้สินะ
ถูกต้องแล้วล่ะ ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ แต่อย่าห่วงไปเลยนะ ศิษย์พี่คนนี้จะจัดการได้อย่างแน่นอน น่าเสียดายนะ ที่เพลงนารีพกาที่ข้าบรรเลงเมื่อครู่เนี้ย มันค่อนข้างจะเพี้ยนไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกศิษย์พี่ลิ่ว คราวหน้าข้าจะมาฟังเพลงนี้ใหม่ได้ไหมล่ะ ข้าอยากจะฟังนะ
ไม่มีปัญหาคราวหน้าข้าจะเล่นให้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน เพลงต่อไปที่ข้าจะเรียนก็จะเอามาเล่นให้เจ้าฟังเหมือนกันนะ เสี่ยวเป่า
ได้เลยศิษย์พี่ข้าจะรอฟังนะ ข้าจะรอฟังเลย แต่ท่านควรจะรู้สักที ว่าข้าคิดยังไงต่อท่าน สุดท้ายแล้วการมาพบนางครั้งนี้ความรู้สึกของข้าก็ไม่อาจจะบอกออกไป